ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับ EYEYA Channel <laughs> ก็แบบอยากโผล่มาแบบแอบให้ทุกคนแบบตกใจนิดนึง ตกใจไหม
Nope.
<laughs> ก็วันนี้นะคะป๊อปอายจะมา reaction เพลง เพลงอะไรดีเนาะเดี๋ยวเปิดดูก่อนว่าใครขอเพลงอะไรมากันบ้าง ค่ะป๊อปอายจะมา reaction เพลง คืนจำ <laughs> คืนจำว่างั้น คืนจันทร์เหงาของเท่ห์ จำปาสักนะคะทุกคน เอ่อ ทุกคนว่าคืนจันทร์เหงา ต้องเป็นยังไงอะคิดถึงบ้าน อารมณ์แบบคิดถึงบ้านหรือว่าอารมณ์แบบคิดถึงคนรักอย่างนี้ปะแบบต้องอยู่คนเดียวคืนนี้ต้องอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ไหมอืมเนาะน่าคิดเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมกันแล้วก็หาคำตอบไปพร้อมกันเลยเนอะว่าจะเป็นยังไง ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ป๊อปอายที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปดูเพลงกันก่อนเลยค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยบ๊ายบายจะไม่ได้บ๊ายบายนะ หมายถึงว่า <laughs> จะบอกว่าไปเราไปดูเพลงกันดีกว่าค่ะ
夜の街眉意識がれろ乱暴。どこから来たなよみすぼらしいね。ねえ星にほいで。
น่ารักจังเลยอ่ะ
อาจเป็นเพราะความเหงาที่มันทำให้ใจเหงาคิดฮอดแต่เขาทุกคืนก่อนนอนถือความฮักเข้ามาบั่นทอนจิตใจตั้งแต่วันได้พบตั้งแต่คืนได้สบตา
อืมเห็นไหมบอกแล้วว่า
ใจ ดวงนี้ยังคงหวั่นไหว
ต้องแบบทำนองเนี้ยคิดถึงแฟนคิดถึงผู้สาว
จึงแต่งเพลงเข้าไปแทนใจส่งไปถึงใจอีกดวงจากวันนั้นที่เฮาได้สบตายังคงซึ้งในใจตลอดมาให้ดวงดาวอยู่บนฟ้าเป็นตัวแทนใจในคืนที่จันทร์สกาวแนมเบิ่งฟ้ายังมีดวงดาวคันว่าน้องบ่มีผู้บ่าวคันยังเหงาในหัวใจ
เหมือนแบบกำลังดูเพลงเกาหลีอะทุกคน
ในคืนที่จันทร์เคียงดาวคนกอดมีแล้วบ่สาวความโสดเหตุให้ใจไอปวดร้าวฝากจันทร์ส่องแสงสกาวไปซอยทามใจ
อารมณ์แบบอย่างนั้นเลยอะ
ก่อนที่ดวงดาวจะเลือนล้ำตาและก่อนที่ตะวันจะส่องแสงมาเพียงอยากเอ่ยคำฮักบอกเจ้าว่าฮักให้เจ้าได้รู้ไว้ว่า
ธรรมชาติของสปปลาวคือสวยมากทุกคน
ในค่ำคืนนั้นตั้งแต่วันนั้นวันที่เราสองได้ใกล้กันความทรงจำดีๆที่เคยมีเหล่านั้นยังจำฝังใจ จากวันนั้นที่เราได้สบตายังคงซึ้งในใจตลอดมาให้ดวงดาวอยู่บนฟ้าเป็นตัวแทนใจ ในคืนที่จันทร์สกาวแนมเบิ่งฟ้ายังมีดวงดาวคันว่าน้องบ่มีผู้บ่าวคันยังเหงาในหัวใจ
อารมณ์แบบจีบหญิงอ่ะ
ใน คืนที่จันทร์เคียงดาวคนกอดมีแล้วบ่สาวความโสดเหตุให้ใจไอปวดร้าว ฝากจันทร์ส่องแสงในคืนที่จันทร์สกาวแนมเบิ่งฟ้ายังมีดวงดาว
โอ้
คันว่าน้องบ่มีผู้บ่าวคันยังเหงาในหัวใจ
คือแบบหน้าใสมากเลยนางเอกอ่ะ
ในคืนที่จันทร์เคียงดาวคนกอดมีแล้วบ่สาวความโสดเหตุให้ใจไอปวดร้าว ฝากจันทร์ส่องแสงสกาวไปซอยถามใจ
สรุปตอนสุดท้ายได้คบกัน อ่ะ ได้คบไหม น่าจะได้คบหรือมั้ง
ในคืนที่จันทร์สกาวแนมเบิ่งฟ้ายังมีดวงดาวคันว่าน้องบ่มีผู้บ่าวคันยังเหงาในหัวใจ
เห็นไหมต้องไลน์หากันเนี่ย ทักหากันแน่เลย
ในคืนที่จันทร์เคียงดาวคนกอดมีแล้วบ่สาว
เห็นไหมบอกแล้ ว
ความโสดเหตุให้ใจไอปวดร้าว ฝากจันทร์ส่องแสงสกาวไปซอยถามใจ ก่อนที่ดวงดาวจะเลือนล้ำตาและก่อนที่ตะวันจะส่องแสง
จบแล้วค่ะทุกคน ค่ะทุกคนเราก็ได้ดูกันไปจบแล้วเนาะ ก็คือแบบว่าอารมณ์แบบเหมือนคนโสดกับคนโสดมาเจอกัน แล้วก็ ตอนแรกปอไอคิดว่าน่าจะเป็นแฟนอยู่แล้ว แล้วก็คิดถึงหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือคิดถึงครอบครัวใช่ไหม แต่ก็ใกล้เคียงอะนะ คือมันคิดถึงเหมือนกัน แต่ว่ามันแบบเหมือนแบบอารมณ์แบบคนโสดกับคนโสดเนาะ เห็นไหม สุดท้ายเขาก็แบบได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย เออ ทำกิจกรรมร่วมกันได้เหมือนแบบ ออกแนวคล้ายๆแบบเป็นเพลงจีบสาวอะทุกคน อืม แบบ เป็นยังไง เธอเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบว่า เธอเหงาหรือเธอไม่มีใครเราลองมาคุยกันไหม ลองมาคบกันไหม อะไรทำนองเนี้ยทุกคน อารมณ์ประมาณนี้เลยเนาะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ เท่ห์ จำปาสักนะคะ ที่ช่องนี้เลย ดีอ่ะ คือเสียงของเขาก็ ยังคงดีเหมือนเดิมเลย อารมณ์ป๊อปอายดู เอ็ม วี อ่ะ เชื่อป่ะ อารมณ์แบบเหมือนว่า ดูเกาหลีอ่ะ <laughs> อารมณ์เหมือนปานดูพระเอกเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบเออบรรยากาศอย่างนั้นเลยนะทุกคน <laughs> ค่ะ ชอบชอบชอบ วันนี้ป๊อปอายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป๊อปอายด้วยนะคะ แล้วก็ ป๊อปอายสัญญาว่า จะทำคลิปให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อแฟนคลับที่น่ารักของป๊อปอายทุกคนเลย วันนี้ป๊อปอายก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
คันว่าน้องบ่มีผู้บ่าวคันยังเหงาในหัวใจ ในคืนที่จันทร์เคียงดาว คนกอดมีแล้วบ่สาว ความโสดเหตุให้ใจไอ้ปวดร้าว